สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่นาก็มากราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงนะคะ ที่ได้เมตตาส่งอาหารเปียกให้น้องวันใหม่นะคะ น้องวันใหม่กินอาหารเปียกของเด็กโตนะคะ เขาไม่ยอมกินอาหารเปียกของเด็กนะคะ แม่นาก็เลยซื้อเนโกะของเด็กโตมาให้กินนะคะ เพราะว่าเขากินได้เขาชอบมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็กินกับพี่ๆนะคะ ดูเล่นใหญ่เลย ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงมากๆเลยนะคะแม่ ขอให้แม่เกียงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่ ค่ะ แม่เกียงท่านมีความเป็นเมตตามากเลยนะคะ วันใหม่ วันใหม่ลูก ขอบคุณแม่เกียงก่อนครับของผมครับ <laughs> ขอบคุณครับอืมจะเล่นอย่างเดียว พารวย วันนี้ดูน้องนะ เดี๋ยวแม่จะออกไปขายของแล้วนะครับ พารวยดูน้องได้ไหมเอ้ย พารวยดูน้องให้แม่นะ พารวยดูน้องให้แม่ครับ ได้เปล่า ได้เปล่าครับฮะ <laughs> น้ำโชคลงมาเลยนะ แม่จะออกไปขายของแล้วเร็วๆลงมาเลยแอะ ลงมาเข้าบ้านเข้าบ้านไปอยู่กับน้อง เดี๋ยวแม่เอาน้องเข้ากรงก่อนนะเอ้ย นันเชือกไม่อยากอยู่ในบ้านกับน้องแม่ต้องเอาน้องเข้ากรงด้วยนะเออ เร็วลงมาแม่จะไปขายของแล้วเนี่ยเร็ว